Audio Jungle.
อาตมาภาพ พระสมุห์ทวีวัฒน์ มหาปญโญ เจ้าคณะตำบลน้ำน้อย เจ้าวาดวัดน้ำน้อยใน ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ ก็ถึงบารมีธรรมของบุรพาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดน้ำน้อยใน มีหลวงพ่อทองเป็นต้น ก็จงช่วยปกป้องคุ้มครองและญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน จงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และประสบกับความสุขความเจริญตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ